สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Scarlet Blade อ่ะ ของผม เข้าเล่นเซิร์ฟนี้แล้วกัน Valkyrie พอเลือกเซิร์ฟเวอร์เข้ามาปุ๊บ มันก็จะมี 2 ฝั่งให้เลือก เป็น Royal Guards กับ Free Knights ถ้าให้ผมสันนิษฐานว่า สองฝั่งเนี้ย คงจะฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนกับ ฝั่งธรรมะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งอธรรม งั้นผมเล่นฝั่งนี้แล้วกัน ผมคนดี อาชีพทั้งหมดก็จะมี Defender ก็ชื่อก็รู้ๆกันอยู่ประมาณว่า
Defender. She shatters through enemy lines with whirlwind melee skills, a true survivor intent on protecting her allies.
ประมาณว่าเป็น Warrior นั่นแหละ Shadow Walker
Shadow Walker. This stealthy killer prowls the shadows and strikes with more devastating melee attacks than
ก็ น่าจะ ประมาณว่า คล้ายๆ กับ Thief หรือ Assassin
Whipper, a powerful melee fighter with excellent range.
Whipper รู้แค่ว่ามันใช้แส้
This Arcana specializes in brutal AoE skills that chew through packs of foes.
นี่เขาบอกอยู่ powerful melee ใช้แส้ตีระยะประชิด แล้วก็ Punisher
Punisher, a ranged destroyer.
เป็น สายปืนน่าจะเป็นปืน
She specializes in blasting away multiple enemies at once from a safe and elegant distance.
ยาว หรือน่าจะ คล้ายๆ กับ sniper ละมั้ง Sentinel เป็นปืน
Sentinel.
สั้นคู่
Quick as lightning and deceptively non-threatening by design.
ตัวจะออกแนวโลลินิดนึง
Most enemies won't know what hit them until
แล้วก็ Medic
Medic, the only Arcana with a healer's touch.
เป็น หน่วย support
This battle angel shoulders the responsibility for the lives of her entire party.
ก็ผม จะลอง เล่นตัวนี้ดูแล้วกันว่า <coughs> ตัวมันจะสวยไหม อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ Pre-build ปรับแต่งทรงผม โอ้ย จุกนม ลืมบอกไปว่าตอนนี้เขากำลัง close beta อยู่ ยังไม่ open แต่ก็ยังสมัครเล่นได้แหละ อ่ะ รวมๆผมชอบทรงนี้ Face ก็รู้ๆกันอยู่หน้าตาของมัน ก็จะมีทั้งหมด แบบนี้ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ แบบนี้ ลูกตา ก็เลือกสีได้เลย ตามนี้ ชอบสีเนี้ย ลิปส์ ก็คือลิปสติก ลิปสติกริมฝีปากอะ ว่าเราชอบสีไหน ผมว่าสีเนี้ยกำลังดีเลย เนี่ยสีประมาณโทนอย่างเงี้ย ตาเขียวปากชมพูไม่น่าจะเข้า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน Hairstyle อ่ะ ก็มีเหมือนกันนี่ อ่ะ โอเค Hairstyle Hair Color ก็อยู่ที่เราจะแต่งสี ว่าเราต้องการสีผมแบบไหน เอาให้แมทช์กับ สีตาแล้วกัน นิดนึง อ่ะ หัวเขียว Clothes เสื้อผ้า เริ่มคิดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าเริ่มต้น ประมาณนี้ โอ้ นม เห็นนมไหมครับคุณผู้ชม นม โอ้ ผมไม่ธรรมดาจริงๆเกมนี้ อือหือ yeah อันนี้ก็จะเป็น show costume เป็นชุดข้างนอก Show underwear ก็เป็นเหมือนกับเป็นชุดชั้นใน แบบนี้ ผมชอบอันเนี้ย โอเค ส่วน random มันก็จะ random character ออกมาให้เรา ว่า มันจะได้ยังไง ผมขอไม่ random แล้วกัน เพราะขี้เกียจ ตั้งชื่อแล้ว <coughs> ผมขอตั้งชื่อผมแล้วกัน โอเค เข้ามาปุ๊บก็ จะเป็นแบบนี้ รวมๆ ก็จะมีบอก ตัวละครสร้างได้ทั้งหมด 8 ตัว มีบอกเผ่าเราว่าเราอยู่เผ่าไหน อย่างของตอนแรกที่ผมบอกไปว่าผมเล่น Royal Guard ก็จะเป็นเนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ย โอเค ก็วันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนสร้างตัวละคร แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เป็น คลิปเริ่มต้น ว่าเราจะเริ่มต้นเล่นยังไง เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกัน